สวัสดีครับน้องๆ ก็พี่เกรทเองนะฮะ และมาพบกับ ห้า นาทีเชอร์เกรทวันที่ สอง แล้ว เย้ นะ ก็วันนี้นะครับพี่จะมาพูดถึงบทเรียนครับที่พี่ได้จากหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะที่พี่ก็อ่านไปเมื่อประมาณเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ ถือว่านานมากนะ สังเกตได้จากสันของหนังสือเล่มนี้นะครับ เริ่มจะมีราขึ้นเล็กน้อยแล้ว <laughs> เก็บไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอ่ะเล่มนี้คือเล่มที่มีชื่อว่า The Subtle Art of Not Giving a F ตืด ซี เค นะครับ โดยคุณมาร์คแมนสันนะครับน้องนะ เล่มนี้ดีมาก แล้วก็เชียร์ให้น้องไปซื้อมาอ่านนะครับ เป็นเล่มที่มีแปลไทยด้วยนะครับ บทเรียนเยอะอ่านสนุกนะครับ แต่วันนี้เวลาไม่เยอะนะครับ เลยต้องเลือกมาสักหนึ่งอย่างมาเล่าให้น้องฟังนะครับ เรื่องที่พี่รู้สึกว่ามันมีความหมายกับพี่มากนะครับสำหรับเล่มนี้คือเรื่องของชีวิตที่มีความสุขครับน้องครับ ชีวิตที่มีความสุขของหลายๆคนนะครับ น่าจะมีนิยามคล้ายกับของพี่ก็คือ ชีวิตที่เราได้ลองทำในสิ่งที่มันมีความหมายกับตัวเรา ย้ำนะครับว่าลองทำในสิ่งที่มีความหมายกับของใครตัวเรา แต่คราวนี้ครับ เวลาเราทำในสิ่งที่มันมีความหมายกับตัวเรามากๆเนี่ยนะครับน้อง แน่นอนที่สุดน้องมันต้องตามมาด้วยอุปสรรคและปัญหามากมายนะครับ และเวลาน้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหามากมายเนี่ยชัดเจนที่สุดเลยค่ะ น้องก็จะต้องพบกับความทุกข์ แปลว่าอะไรครับ ชีวิตที่มีความสุข มันจะนำมาซึ่งชีวิตที่มีความทุกข์ แปลว่าความสุขจะมาพร้อมกับความทุกข์ ฟังดูขัดแย้งแต่ไม่ขัดแย้ง โอเคป่ะดังนั้นนะครับน้องชีวิตที่มีความสุขเนี่ยนะครับน้องในมุมมองของพี่นะ และมุมมองของที่พี่ได้จากหนังสือเล่มนี้ มันคือการที่น้องได้ลองนะครับ เอาชนะ ปัญหาต่างๆนะครับ ที่น้องรู้สึกว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตน้อง แต่คราวนี้ครับสิ่งที่น้องจะได้มาเนี่ยนะครับที่เป็นความสุขเนี่ยมันจะไม่ใช่ความสุขที่เป็นความสำเร็จที่เป็นปลายทางนะครับ แต่ความสุขที่น้องได้ถ้าน้องลองสังเกตดีๆนะ เวลาเราลองได้เอาชนะกับปัญหาต่างๆ ที่มันอยู่ระหว่างทางเนี่ย ไอ้เส้นทางของการนำไปสู่เป้าหมายตรงนั้นนะน้อง มันคือความสุข นะครับ ดังนั้นชีวิตคือการแก้ปัญหานะครับ แต่คราวนี้ปัญหานะครับน้องมันมีสองจำพวก มันจะมีปัญหาที่เราควบคุมได้ กับปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ปัญหาที่ควบคุมไม่ได้คืออะไร ปัญหาที่ควบคุมไม่ได้คือปัญหาที่มีปัจจัยภายนอกเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นครับสำหรับน้องๆตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเด็ก หกสี่ นะฮะน่าจะเป็นเด็กที่รุ่นที่มีความทุกข์ที่สุดรุ่นหนึ่งเลย เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมีโควิดและที่สำคัญตอนนี้ครับน้องทปอและสตสก็ยังไม่ยอมชัดเจนสักทีนะครับน้องว่าเขาจะเลื่อนสอบให้เราหรือเปล่า โอเคป่ะ แต่สิ่งที่เรายังควบคุมไม่ได้ คือเราไปควบคุมสตสไปควบคุมทปอเขาไม่ได้นะครับนะ แม้จะมีผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่ช่วยพวกเราอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาเป็นว่าเราตัวเล็ก ๆ คนหนึ่งเนี่ยยังช่วยแบบว่าแก้สถานการณ์ตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่น้องยังพอจะควบคุมได้เนี่ย มันคือแม้จะไม่กี่วันนะครับ แต่ก็เป็นไม่กี่วันที่มีค่ามากๆ กับการที่จะไปทำข้อสอบ โอเคป่ะ ฉะนั้นนะครับน้องสิ่งที่พี่อาจจะเสนอแล้วกันนะครับ ก็คือว่าเอ้ย ปัญหาที่เราควบคุมได้เนี่ยก็ลงมือแก้มันนะครับ ปัญหาที่ควบคุมไม่ได้น้องทำตามหนังสือเล่มนี้ไปก่อนนะครับ Don't give a fuck ไปก่อนนะฮะช่างมันไปก่อน เออแล้วทำเต็มที่ไปก่อนนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ ความเสียดายที่ไม่ได้ทำเต็มที่เนี่ย มันจะตามมาหลอกหลอนเราตลอดชีวิตครับ และมันจะเจ็บกว่าความเสียใจที่แม้จะทำเต็มที่แล้วแต่ทำไม่สำเร็จ เพราะอย่าลืมนะครับ พี่บอกว่าชีวิตที่มีความสุขมันคือการได้ลองลงมือทำมันไม่ได้หมายความว่าน้องต้องสำเร็จ ทันพี่ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้พี่ชอบมากนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้พี่ทิ้งท้ายอะไรนะครับสำหรับน้องๆ ถ้าพรุ่งนี้นะครับน้องไปสอบเข้าเตรียมอุดมก็ทำเต็มที่ไปก่อนนะฮะ อดีตเราแก้ไม่ได้แล้ว เราทำได้แต่วันปัจจุบันได้เต็มที่ สอบข้อสอบแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นเตรียมอุดม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นข้อสอบแบบ gatpat อะไรเงี้ย เออ ไอสอบวิชาแรกๆอ่ะน้องพอทำเสร็จไปแล้วอ่ะให้น้องคิดไปเลยว่า ข้อไหนที่เราเดาไปอ่ะข้อนั้นเราเดาถูกเว้ย เออ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องไปพะวงกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คืออดีตนะครับ น้องทำปัจจุบันและอนาคตให้เต็มที่ โอเคป่ะ แล้วอดีตน้องช่างมันไปก่อนนะครับ เพราะสุดท้ายนะครับน้องผลลัพธ์ที่น้องได้ มันจะเกิดจากการที่น้องทำเต็มที่ ไม่ใช่การที่น้องเทไประหว่างทาง และพี่รู้สึกว่านี่แหละครับ มันคือเส้นทางนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความหมายได้นะครับ ชีวิตที่มีความหมายเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับ ถ้าน้องรู้สึกว่าน้องไม่มีอุปสรรค มันอาจจะแปลว่าน้องยังไม่เจอสิ่งที่น้องรู้สึกว่ามีความหมายกับน้องก็ได้นะครับ ดังนั้นอย่าหยุดหาและเจออุปสรรคแล้วนะครับทำเต็มที่ไป ยิ่งอุปสรรคใหญ่ แปลว่าความฝันเรายิ่งใหญ่นะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วย เฮ้เป๊ะเลย เย้ บ๊ายบายนะครับ เจอกันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ